สวัสดีครับพี่น้องครับ คืนนี้ ส.เลาเหล็กพาพี่น้องมาสั่นตอกหนูครับ ผมเขาผมก็มาหอดไม้ครับผม เป็นไม้ทงหน้าของพี่น้องไทบ้านหนองไก่ขาวครับ มาสองคนครับกับ ส.สำออย สำออยกำลังเข้าไปสั่นครับ เบิ่งว่าไม้นี่ถ้าบ่หมานครับ ถ้าบ่หมานถ้าบ่มีหนู ก็น่าจะไปทางบ้านนาสมัยครับ มื้อนี้คุยกันไว้สองไม้ จั่งใดจั่งใดก็พี่น้องจั่งคอยติดตามรับชมกันครับผม มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ถุงมานำบ่ล่ะ แต้มที่หนึ่งครับ แต้มที่สองครับ แต้มที่สองเรามาแล้ว ลุ้นต่อครับผมลุ้นต่อลุ้นต่อ
นี่ล่ะสาเหตุกว่าตัวใหญ่มันบ่
เต็งคำข้ามไอ้สัน
นี่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่ ห้าทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง สอสำออยยังขยันอยู่ครับยังบ่ทันกลับบ้าน ตอนนี้ลง กลับขึ้นมาทางบ้านหนองไก่ขาวแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว ลงไปทางนาสมัยได้แต้มหนึ่ง ไปบ้านนาปงก็ได้แต้มหนึ่ง ย่างมาแล้วครับผมมาเฮากันครับไปหม้องอื่นต่อครับผม พี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ หกทุ่มกว่าครับเกือบตีหนึ่ง พอดีกลับมาฮอดบ้านแล้วครับ มื้อนี้ สำออยพา ไปสั่นตอกหนู ขี่รถเลาะครับ ตั้งแต่บ้านหนองไก่ขาว อำเภอไชมูล จนฮอดบ้านนาปงจนฮอดบ้านนาสมัย เขตอำเภอเมืองยโสครับเกือบฮอดยโส ตามล่าหาน้องหนูเพิ่น นี่กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องครับผลงานสอสำออยคืนนี้ครับ ครับผมผลงานคืนนี้ครับ
มาตรฐาน
มาตรฐานครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลังครับ เจ็ดแต้มครับ
มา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 
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ สวัสดีครับมาฮอดบ้าน ส.สำออยได้อุ่นเครื่องเลยครับ อากาศเย็น คืนนี้น้ำหมอกแห้งอยู่ครับได้การอยู่ บ่ลมแต่ว่าเย็นน้ำค้างครับผม <coughs> สรุปคืนนี้ครับ ผลงาน ส.สำออยครับได้เจ็ดแต้มครับ ขัวเด็กอยู่บ่อย
ฮะโอ้ยบ่คือ
ขัวเด็ก อืมบ่คือดอกเฮากับ
มันหนาวพอ
อาการ อาการนี่อยู่ คันสร้างทุนบ่อยู่แล้วก็แล้วคือว่านั่นล่ะ
อืม
คันสร้างทุนอยู่คือสิได้ขัวเด็กครับ คืนนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากช่องสอเลาเหล็กครับ ช่องน้องใหม่ กันช่วงเทศกาล หาหนูตามล่าน้องหนูครับ ต้องเป็นคนนี้แหละครับ ส.สำออยครับ คืนนี้รู้สึกว่าหนูจะแคะๆเพิ่นว่า บ่ค่อยเข้าตอกปานใดเทิงก็บ่ค่อยคุ้นหมายนำปานใด คืน ส.สำออยไปทางป่าตาว ส.สำออยได้จักโตอ้อย
สิบสาม
คืน ส.สำออยห่างมาสิบสามครับหนูตัวใหญ่กว่านี้เด้ครับ เพิ่นได้มาเมื่อคืนเพิ่นหมานอยู่คืนนี้บ่ปานใดครับผม เอาครับพี่น้องครับเลิกแล้วขอพี่น้องทุกท่านฝันดีทุกท่านครับ ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ส.เลาเหล็กได้ทำคลิป ให้พี่น้องได้ชม สำหรับคลิปต่อไป จิ ส.สำออยสิพาไปสั่นตอกทางใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมครับสำหรับคืนนี้ ฝันดีสวัสดีครับผม